สวัสดีค่ะ พี่บ๊วยอรวรรณนะคะ จาก BSK Smart Group วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำนามบัตรอิเล็กทรอนิกส์จากเทมเพลตที่ทางบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ได้ทำไว้ให้นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นแบบของนามบัตรที่เราจะทำในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ canva.com นะคะ แล้วก็มาเลือกที่สร้างงานออกแบบกดที่เมนูนี้ค่ะ เรามาคลิกที่คำว่าแก้ไขภาพถ่ายนะคะ แล้วให้เราเลือกเทมเพลตที่เราต้องการใช้ หรือเลือกรูปภาพที่เราต้องการใช้ในการแก้ไข เราเลือกรูปภาพที่เป็นการ์ดนามบัตรขึ้นมาเลยค่ะ แล้วกดคำว่าแก้ไขภาพถ่าย หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เรานะคะมาใส่รูปภาพของเราในกรอบตรงนี้ก่อน พี่บ๊วยก็จะเลือกวิธีการใส่ภาพถ่ายของเราลงไปในกรอบตรงนี้ก่อนค่ะ มาที่การอัปโหลด แล้วก็ไปเลือกภาพนะคะที่เรามีอยู่นะคะ พี่บ๊วยจะยกตัวอย่างนะคะ อัปโหลดรูปภาพของเรา โดยเลือกอัปโหลดจากสื่ออุปกรณ์ แล้วก็เลือกภาพที่เรามีอยู่แล้ว พี่บ๊วยจะเลือกภาพนี้ค่ะ เมื่อเราได้ภาพนี้ค่ะ ให้เรากด1ครั้ง แล้วก็ลากรูปภาพมาใส่ในกรอบพื้นขาว แล้วก็ย่อขยายได้นะคะ โดยเอาเมาส์นะคะชี้ที่กรอบให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างให้เราพิมพ์ตัวอักษรลงไปโดยกดที่ ตัว T ตรงนี้นะคะ ข้อความค่ะ แล้วก็กดเพิ่มหัวข้อย่อย แล้วเราก็พิมพ์ข้อความลงไปค่ะ พิมพ์ข้อความใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราต้องการแก้ไขฟอนต์ข้อความนะคะ ก็ให้เราคลิกเมาส์1ครั้งให้ขึ้นกรอบสีแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือก ตัวอย่างตัวอักษรนะคะ กดคลิกลงไปค่ะ ตามแบบที่เราต้องการค่ะ พี่บ๊วยขออนุญาตเลือกตัวอักษรนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้นามบัตรสวยๆแล้วนะคะ สามารถเพิ่มรูปภาพต่างๆได้นะคะ โดยมาที่องค์ประกอบ แล้วก็เลือกกรอบค่ะ ว่าจะแนะนำกรอบสีพื้นฐานที่เหมือนกับรูปภาพของเราให้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนกรอบตรงนี้ก็สามารถคลิกที่จานสีตรงนี้ได้ค่ะ เราต้องการใส่ตัวหนังสือให้คลิกที่ข้อความ เพิ่มหัวข้อย่อย สามารถย่อหรือขยายตัวหนังสือได้โดยการที่กดเมาส์แบบนี้นะคะ หรือจะมากดเพิ่มขนาดตัวอักษรที่นี่ก็ได้ค่ะ หรือต้องการเปลี่ยนตัวหนังสือก็มากดที่นี่ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนามบัตรนะคะ ตอนนี้เราทำนามบัตรเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการเซฟไฟล์รูปภาพเพื่อนำไปใช้งาน ให้กดที่ลูกศรด้านบนนี้ค่ะ แล้วเลือกเป็นไฟล์ PNG ให้กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นามบัตรสวยๆแล้วนะคะ 1 ใบค่ะ